แบบฝึกหัด 7.6 นะคะ ข้อที่ 1 เขียนเป็นตัวหนังสือนะคะ เรามาดูที่ตารางกันนะคะ คาร์บอนไดออกไซด์นะคะ มีความหนาแน่น 1.977 นะคะ ไนโตรเจน 1.251 นะคะ แล้วก็ออกซิเจน 1.429 นะคะ โจทย์เขาถามว่าคาร์บอนไดออกไซด์มีความหนาแน่นเท่าไหร่ก็จะเป็น 1.977 นะคะ ต่อไปไนโตรเจนก็จะเป็น 1.251 นะคะ แล้วก็ออกซิเจน มีความหนาแน่น 1.429 นะคะ ต่อไปเรามาดูข้อที่ 2 กันนะคะ เขียนในรูปทศนิยมนะคะ ข้อที่ 1 นะคะ เศษ 4 ส่วนด้วย 1,000 นะคะ เพราะนั้นก็จะเป็นทศนิยม 3 ตำแหน่งนะคะ โดยนับจากเลข 0 นะคะ 0 3 ตัวก็จะเป็น 3 ตำแหน่งนะคะ ก็จะเขียนแทนด้วย 0.004 นะคะ ข้อที่ 2 เศษ 29 ส่วนด้วย 1,000 ก็จะเขียนแทนด้วย 0.029 นะคะ ต่อไปข้อที่ 3 นะคะ เศษ 70 ส่วนด้วย 1,000 นะคะ ก็จะเป็น 0.070 นะคะ แล้วก็ข้อที่ 4 เศษ 893 ส่วนด้วย 1,000 นะคะ ก็เป็นทศนิยม 3 ตำแหน่งนะคะ ก็จะได้ 0.893 นะคะ ต่อไปเรามาดูข้อที่ 3 กันนะคะ เขียนทศนิยมอื่นให้เท่ากับทศนิยมที่กำหนดให้นะคะ ข้อที่ 1 5.01 นะคะ เราก็จะเขียนแทนด้วย 5.010 นะคะ ต่อไปข้อที่ 2 นะคะ 10.00 นะคะ ต่อไปข้อที่ 3 8.70 นะคะ ต่อไปข้อที่ 4 นะคะ ก็จะได้ 23.49 นะคะ ข้อที่ 5 ก็จะเป็น 700.550 นะคะ แล้วก็ข้อที่ 6 นะคะ 0.060 นะคะ